ฉากนี้พบกับพระเอกโจ๊กพีรพัฒน์และดาวตลกชินจังสองพระเอกนะครับสองพระเอกนะครับไม่ใช่ดาวตลกนะครับสองพระเอก
โลโล
เชื่อเป็นอย่างไงน่ะ
พระเอกชินจังกับพระเอกพีรพัฒน์
ใครว่าชิงชังเนี่ย
ชินจังชินจัง
ไอ้จัง เอาเอาเอาชั้นไหนดีอะ
ทำไมอ่ะ
เอาชั้นไหน
ชั้นไหนก็ได้เดี๋ยวจะ
มึงมึงจะนั่งชั้นไหนถ้ามึงชั้นนั่งชั้นนี้กูกูนั่งชั้นนี้นะ
ทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้นั่งต่ำกว่าคนเดี๋ยวจนกว่าใคร
อุ้ยมันไม่เกี่ยวกันลักมาอยู่ที่เราเนี่ย
ไม่ได้แล้วพ่อแม่กูสอนมา
โอ้โห
มึงจะนั่งชั้นไหนเนี่ยชั้นไหน
กูเล่นเดี๋ยวกูนั่งชั้นนี้ก็ได้
อันนี้กูนั่งชั้นนี้อ่ะอ่ามันแมทกันไหมวะ
แมตช์โย
แมทนะ
แมตช์นี้ขอให้เป็นแมตช์สุดท้ายมึงกับกูเนี่ย
ใครร้องก่อน
อ้าวกูสิกูออกก่อนกูก็ต้องร้องก่อน
เอาอีกแล้วมุกนี้อีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
แล้วมึงไม่เป็นนางโจ๊กไงวันนี้ฮะ
มึงจะบ้าหรือไงแล้ว
ไอ้เหี้ยทุกทีเคยเกี่ยวกันงานนี้มาเป็นเพศเดียวก็กูซะแล้ว
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าสองซิม
สองซิมมึงเนี่ยตั้งแต่หัดเที่ยวกะหรี่เปลี่ยนไปเยอะเลย
ปากเสียว่าต่อไปนี้ไม่มีแล้วหนอ
อ๋อ
ดาวร้ายชื่อดอแองแดง
มึงเรียนโรงเรียนไหนนะ
ทำไมอ่ะ
ไอชิบหายดองดอแองแดง
ก็มันลงกรพอดีอ่ะ
อ๋อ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 
พวกเรามารวมรวมแรง
บายบาย
รู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้ที่บายบายขนาดนี้จะไปแวะดูกูเชลเลย
น้ำใจไม่แรงเลิศลูรวมไว้อะไรนี่เล่นกันให้สุดแรงนี่เล่นให้
เออ บายบาย
เขาแดงเขาดู
เขาดูอยู่โน่นหรือเขานั่งแต่งหน้าข้างหลัง
ดูอยู่โน่นสิ
กูจะได้สบายใจหน้าออกฮะแล้วตัวโจก
แม่
ฮะละตลกเนื้อชินจัง
เสียงดี
ฮะละไม่ชอบฮะก็อย่าชังอลานชายลองดีไว้ฮะ
ก็ร้องดีสิ
ถ้าเป็นพระเอกในจบเลยนะเนี่ยกูนะ
โอ้โหจบจบตั้งแต่ล้ำออกแล้วมึงเนี่ย
ออกแล้วตัวโจกตลกชินจังฮะละไม่ชอบฮะก็อย่าชังฮะลานชายฮะลานลุงณัฐวุฒิฮะแต่เป็นบุตรพ่อสวายปู่ย่าตายายเห็นอยู่
มึงจะฮือทำไมแล้วเนี่ย
งานนี้มารวม
ขอบคุณรางวัลออนไลน์
ฮะละมารวมแหล่ง น่ะส่งวิญญาณฮะลุงแดงและเทวดา ฮะเลยงานแบบนี้ไม่อยากให้มีเลยนะ ผมไม่อยากฮะละจะมาร่วมหมู่ หลับเมื่อกลางวัน และผมฝันไปว่า หลับเมื่อกลางวัน ผมฝันไปว่า ลุงแดงมาหานั่งหาว เดินมาตาช่ำ
เป็นไง
หลับเมื่อกลางวัน
ยังไงอ่ะ
นี่กูฝันไปว่า
มึงฝันเหรอ
หลับลุงแดงหลับมาหานั่งหาว
มาหาเลย
ตาช่ำดูดกัญชามาตั้งแต่เช้า
ชอบไง
เขาบ่นฮะว่าเขาขาดคู่
อ้าวขาดยังไง
นี่เขาอยากได้โจ๊กฮะละตลกคู่ใจ
ใครเนี่ย
นึกเป็นห่วงฮะลุงไข่และทองคำ
ไปถึงนู่นเชียว
ใช่ถูกต้อง
คู่ใจเขาเลย
อืม ฮะละเขาอยากได้โจ๊กฮะละตลกคู่ใจ
เป็นไงอ่ะ
ฮะลานนึกเป็นห่วงฮะลุงไข่และทองคำนี่ลุงแดงมาเยา ฮะตัวเขามายำ
บอกเลย
แต่ว่าไม่มีนามชื่อโน
ไม่มีมึงด้วย
เขาบอกถ้าได้ลุงเอิญ
เป็นไง
ก็เมากันเพลินสิอ้าวถ้าไม่ได้เขาจะเอาไก่อู
แล้วเข้าใจเลือกกันเนี่ย
ขาเดียวกัน
ขาเดียวกันหมดเลย ขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับขอบคุณพี่สาวจากจันทบุรีขอบคุณ
มีออนไลน์ด้วย
เอาคุณก็มีออนไลน์บ้างแหละ
ของกูยังมาไม่ได้แม่ยกอยู่เกาะนู่น
เอาอยู่เกาะอะไรวะน่ะ
เกาะกลางถนนขายมาลัยซิ
เฮ้ยไม่ยกไม่พัฒนาเลย
ลิเกตายกันเรื่อยเลย
เอาก็ตายกันไปเรื่อยเนี่ย
ลุงป้อก็ไปแล้ว
ไปแล้วคุณโจ๊ก
ลุงแดงก็ไปอีกแล้ว
ไปแล้วดาวร้าย
พักหลังนี่เอาไปคู่เลยเนาะ
เอาเขาก็ไปกันเรื่อยๆเนี่ย
เอาโจ๊กไปเอาโกงไป
ก็จะครบคณะอยู่แล้ว
แม่แล้วลุงทิพย์ก็พูดซะพ่อกูใจไม่ดีเลย
เป็นไงอ่ะ
บอกไปแล้วสองสี่ทหารเสือลุงทิพย์
เออ
คงไม่ถึงวันของพ่อกูหรอกมั้ง
กูมีข้องใจอยู่อย่างเดียวเนี่ย
ทำไมกัน
กูเลือกออกถูกคนหรือเปล่า
ทำไมมันเป็นยังไง
หายตั้งแต่ออกมาได้แช่งคนนู้นแช่งคนนี้
อ้าวตลกมันงานตายก็ต้องเล่นทางนี้แหละไอ้โจ๊ก
ละมึงเล่นไปเรื่อยๆเลยวันนี้มีมุกอะไรเล่นออกมาให้หมด
ไม่มีหรอกมันตื้นตันด้วยงานเนี้ย
มึงไม่ต้องตื่นตันแล้ว
เคยเล่นกันหลายครั้งแล้วลุงแดงอ่ะ
ยังไงล่ะ
มันหลายงานที่ร่วมงานกันก็แบบว่า
เล่นกันมาตลอด
มันก็ผูกพันกันนะเนาะ
สนิทกันมางั้น
เขาจะมาบ้านกูเรื่อยแน่
ไปหาไง
มาเคาะบ้านบอกไอ้หนูขอกัญชาพ่อมึงขีดดิ
อ๋อพ่อมันก็ดูดเหรอ
พ่อกูเคยแต่เลิกแล้ว ไปแล้วสี่ทหารเสือ
เออ
เออตายหมดหลับอยู่เต้
เป็นไงน่ะ
พวกบอกก็เลยลุงแดงตายแล้ว
โอ้
กูก็โล่งใจ
โล่งใจไหมอ่ะ
ไม่นึกว่าจะเป็นแดงเทวดาไอ้เฮียนึกในใจอาจจะเป็นแดงสิงเกอร์ก็ได้
เนี่ยมันคนละอย่างกันแล้ว
คนละคนไง
คนละคนกัน
หลายแดงด้วยมดแดงก็ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่อยู่กันไปอีกนานๆไม่เหมือนที่อื่นยังไงอ่ะ
อยู่กันไป ลิเกวันนี้เล่นไม่เหมือนที่อื่น อ่ะลิเกส่วนมากเล่นเสร็จก็เข้าโรง
เข้าโรงเลย
วันนี้กูไม่เข้า
เอ้าแล้วมันไม่เข้าโรงเอานะ
จะเข้าเฮียยังไงลุงแดงนอนอยู่
มันคนละโรงกันแล้ว
ไอสัตว์แคบอย่างนั้นจะไปเบียดกันเหรอ
เฮ้ยทุกวันนี้ เป็นชาวบ้าน มีอาชีพหาปูหาปลา
ฮะ ไอสัตว์นึกไม่ออกเข้าเรื่องแล้ว
เอาเข้าเรื่องเหอะ
ลิเกเยอะ
ไม่ต้องโกนหรอกเดยาวมันก็ขนของมันเล่นมาเล่นเอง
งานเนี่ยมันล้วนๆเลย
ทำไมอ่ะ
น้ำใจน้ำใจ
มาด้วยใจกันล้วนๆ
ใช่น้ำใจแต่เคยเอาน้ำใจไปเติมน้ำมันแล้วเป็นอย่างไร
แหมมึงอยู่แค่นี้ทำเป็นบน
ครับให้รางวัลแล้วครับเนี่ย
ไป ให้รางวัลแล้ว
โอ้โหขอบพระคุณนะครับขอบคุณพระขนุนหนังจากไกลครับเนี่ย อ๋อดาวไลน์เหมือนกันแหละครับขอบพระคุณนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอให้มีข้าวกินมีแผ่นดินอยู่มีรูแทงมีแรงกระเด้า
โอ้ยมันก็อวยพรจ้ะ
ใครที่ให้รางวัลวันนี้นะครับ
เยอะ เป็นไงเนี่ย
คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
แล้วใครยังไม่ให้อ่ะ
ใครยังไม่ให้
เออ
จนยังไงก็จนอย่างนั้นแหละ
ไอปากเสีย
ไม่เจ็บไม่ป่วย
ก็เออไม่เจ็บไม่ป่วย
ให้ท่านตายไปเฉยๆ
โอ้ย มันก็ไปอวยพรยังไงเนี่ย
เมื่อใดที่อายุครบร้อยปี
แสดงว่าอายุยืน
เอออายุยืนอยู่แล้ว อายุอะอะไร
อ่ะมึงพูดอะไรล่ะ
<laughs> ชื่ออะไรนะมึงในเรื่องเนี่ย
ชื่อไอ้โจ๊ก
ฮะ
กูชื่อไอ้โจ๊ก
ชื่อโจ๊ก
เออ
ออกใกล้จังแจ๋วเลยว่า
เออ เป็นยังไง
อักษรจอ
อ้าวจอทั้งคู่
จอลูกเจ้าหรือจอลูกโจร
ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องแล้วไอ้หน้ามืด
พ่อกูก็ตั้งชื่อเนาะ
ตั้งชื่อว่าไง
ชื่อชินจัง
ชินจังก็น่ารักดีไง
น่ารักเฮียอะไรไปโรงเรียนเพื่อนไม่เคยเรียกชินจัง
เอาแล้วเรียกว่าอะไรอ่ะ
จังไรเสีย
หายก็สมชื่อมึงอยู่แล้ว
แล้วเขาตั้งชื่อกูนะพ่อ
เป็นไงเนี่ย
เขาไม่นึกว่ากูจะแก่จะเฒ่ามั้งไงวะ
อ้าวแก่เท่าแล้วมันเป็นไรชื่อมึงอ่ะ
ไอชิบหายมึงก็นึกดูสิ
ไม่อ่ะ
พอกูแก่มา
เออ
กูมีลูกมีหลาน
ก็มีลูกอ่ะ
หลานก็จะอ้าวพวกเราไปไหว้ปู่ชินจังกัน
น่ารักดีออก
ให้น่ารักจัดเลยตั้งชื่อไม่กลัวมีลูกมีหลานเลย
เหมือนกู กูนั่งแต่งหน้าอยู่
ไม่ไง
พอลุงทิกมาถามว่ากูชื่ออะไรกูบอกโจ๊กครับ
เออ เขาก็เออมันก็ถูกแล้วไง
เออพ่อบอกเอ้าเหรอนึกว่าเป็นพระเอกแล้วเนี่ย
พระเอกขี้อะไรตาส่อนอย่างนี้ล่ะฮะ
เขาไม่เรียกตาตอนนี้ตบปากแตกหาแดกไม่ได้
เหรอ
ไม่เรียกตาซอน
ไปสองคนเราออกลาดตระเวนกัน
อ่า
เมื่อกี้มึงบอกจะหางานทำ
จะหางานทำ
พอกูบอกลาดตระเวนมึงก็เออ
ก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละมึงกับกูสองคน
โอเค เอาเพลงมันๆเลยลำลึกถึงผู้เสีย
แม่สาวดองแดงมณีแดงมาแล้วอย่าหนีพี่แจวไปเลยแม่แก้วเจียละนายเออ
เออเออ เออ
เอ
โอ้ย้แม่แก้วเจียละไน
ยแม่แก้วเจียละนาย
แม่หน้าขาวปานไข่พี่อยากจะไข่ฝากคนแม่หน้าขาวไรคนพี่อยากฝากคนควรใคร
สุดยอด เหมือนนั่นเนี่ย
ถ้าได้อย่างนี้สักคนละแดงไม่บนนั้นเลยสักคำจะนั่งหนวดนอนคำนั่งคึงผิวไข่
สุดยอด น่าเกลียด
ได้ก็ใบแดงเสียงดีจะกอดให้ขี้หักใน เออเออเออ
เออ
โอ้ยลุงแดงแกทำไมต้องตาย
เอา คนตายจะให้ไปอยู่ไงเล่า
โอ้รับรางวัลด้วย ขอบคุณหลานสาวนะครับ
วันที่สองจากศิลปินดาวตลกชินจังและดาวตลกโจ๊กพีรพัฒน์